สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เพลิน Channel นะคะ พาคุณผู้ชมมางานทุเรียนภูเขาไฟ แล้วก็ผลไม้ของดีขุนหาญนะคะ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษค่ะคุณผู้ชม มาเดินตอนเลิกงานนะคะ มาเดินงานผลไม้ที่ขุนหาญศรีสะเกษนะคะ เป็นงานผลไม้สุดท้ายแล้วนะคะ ของงานผลไม้และของดีศรีสะเกษนะคะ ที่อำเภอขุนหาญค่ะ ที่วงกลมขุนหาญนะคะคุณผู้ชม วันนี้ไปดูทุเรียนขุนหาญกัน นี่ค่ะบรรยากาศของงานผลไม้ของอำเภอขุนหาญนะคะคุณผู้ชม ทุเรียนภูเขาไฟ 1000% ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ มาได้ที่งานผลไม้ของดีอำเภอขุนหาญค่ะคุณผู้ชม ดูบรรยากาศของทุเรียนภูเขาไฟค่ะ วันนี้จัดจำหน่ายเป็นงานของอำเภอท้ายสุดแล้วนะคะ งานผลไม้ของจังหวัดศรีสะเกษ สุกๆ ค่ะ 170 บาท 170 180 สุกพร้อมทานเลย โอ้ ลูกใหญ่มาก สุกนิ่ม นิ่มเลยเหรอคะ นิ่มเลย
เละเลยค่ะ
โอ้ยเหรอ ทำไมปล่อยให้น้องเละ โอ้ ขายไม่ทันเหรอ สงสารจัง แล้ว
อันนี้ไม่ได้บ่มเลยนะคะ
พวกนี้เนี่ยพร้อมทาน
กำลังดีค่ะ
หมอ 150 คือ
นิ่มแต่ว่าไม่เละค่ะ
นิ่มแต่ว่าไม่เละ
ใช่ค่ะ แต่อันนี้คือนิ่มเละ
เหรอ สงสารน้องจังเลยน่ะ
นี่ค่ะ
โอ้ หม้อ สงสารเนาะ โอ้
ถ้าทำขนมพอดีค่ะอันนี้ แต่ว่าถ้าทานก็จะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ โอ้ย อันนี้น่าสนใจ นี่ อันนี้พร้อมทาน
พร้อมทาน
ไม่เละใช่ไหม
ไม่นิ่มนะคะ
นิ่ม ว่ะ แล้วตรงนั้นเนี่ยพอดี
พอดีค่ะ
ว่า ไหนมาดูสิ นี่พอดีทาน อุ้ย สวยมาก เดี๋ยวตัดสินใจเลือกซื้อทุเรียนก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยดูคลิปต่อไป